สวัสดียามเช้าครับ เช้าวันที่สิบห้าครับ สิงหา ปีหกสี่ ดูบรรยากาศยามเช้าครับ ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงเช้า ดูสภาพอากาศครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนไปหมดเลย ตอนนี้ก็ยังไม่เช้าดีครับ เรืออยู่นู่น วันนี้ออกมายกลอบครับ เดี๋ยวไปยกลอบกัน หลังเริ่มหายดีแล้วครับ ตอนนี้ก็ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พี่เวียปลอดภัยครับ ไม่มีเชื้อ กักตัวอยู่ที่บ้าน เรืออยู่นู่นครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเอาเรือกัน เดี๋ยวลงมาเอาเรือครับ เดี๋ยวไปเจอกันตอนยกลอบเลย วิ่งมาถึงลอบแล้วครับ ฝนตกปล่อยๆ ลมตึงๆ เดี๋ยวไปลุ้นปลาลอบกันครับรอบลูกแรก ว่าจะมีตัวเข้าไหม โอเคครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันเลย ตอนนี้แดดไม่มีครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนไปหมดเลย เดี๋ยวไปลุ้นกันครับปลาลอบจะมีตัวเข้าไหม ขึ้นมาแล้วครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ จะมีตัวเข้าไหม มีแน่ๆครับ เห็นดำๆ นี่ครับ มาเอาปลาออกจากรอบกันครับ นี่ครับมีสลิดหิน หนึ่งตัว ปลาเก๋าครับไส้สวยๆหนึ่งตัวครับ มีปูใบครับ ปลาเก๋าครับตัวที่สอง ปลาเก๋าครับตัวที่สาม แล้วก็มีอีคุดครับนี่ครับอีกตัวหนึ่ง นี่ครับอีคุดอีกตัวหนึ่งครับมีอีคุดสองตัวหมดแล้วครับ มาดูรอบลูกที่สองกันครับผมยกไม่ขึ้นโทรตามพี่เบียบมายกให้ครับ มาลุ้นกันครับลูกที่สองจะมีตัวไหม จับเล็ก
อ๋อหมดเลยนี่ว่ะ
บิดบิดเล็กก็ได้ ผมยกไม่ขึ้นปากกาอยู่นั่นเลย เสียงมันเกาะ มาลุ้นกันครับลูกนี้จะมีกี่ตัว ตาได้แค่นี้ยกขึ้น โอ้โห สลิดบานเลย
เดี๋ยวนะพี่อ๋อติดนู่นว่ะ เอาแล้วติดแล้วนะ หาไปก้มออกไง จับนอนเลยก็ได้ดึงขึ้นมาก่อน เนี่ยตัวนี้ก็ออกเลย
นี่ครับมาแล้วหนึ่งตัวอังเกย มาปลาออกจากลอบกันครับนั่นครับ นี่ครับนี่อังเกยครับ อังเกยปลาเก๋าแล้วก็ปลาสลิดครับ ระวังสลิดทิ่มนะพี่ ครับมีปลาเก๋าอีกหนึ่งตัว แล้วก็สลิดครับ วางทิ่มนา อืม ไม่เป็นไร โอ้
ไม่เหลือเท่าไหร่
ฮะ
ก็ไม่เหลือเท่าไหร่ใกล้ เสียหัวรอบเลยล่ะ ลากนู้นนะ
ก็ไม่ติดจ้ะ
อืม
มาลุ้นรอบลูกที่สามกันครับ เนี่ยก็ลากเมื่อกี้ก็ลากอยู่ตอนเนี้ย
เออเมื่อกี้เราลากเปลี่ยนหัวรอบแหละ แต่ว่าเปลี่ยนทางนู้นนะมันจากนี้
รอบลูกที่สามกันครับจะมีตัวเข้าไหมลากว่าจะเจอ นี่ลมมันพาห่างห่างหน่อยเดียวเนี่ย หนักไหม ยกไม่ขึ้นรอบหน้าต้องเอานี่มาเปี้ย กลางมะพร้าว มีสร้อยนกเขาหนึ่งตัว
เอาแค่ขึ้นแล้ว
สร้อยนกเขาหนึ่งตัวครับ
บอกแค่
เนี่ยหนักไอเนี่ยหนักมาแล้วเนี่ยจับดูดิ เดี๋ยวอาทิตย์หน้ายกก็ไม่เหลือแล้ว หลุดหลุด เกือบขาดตูดเลยนั่น
ปลาได้ปลามาเยอะไหม
ดูสิลูก
ว้าว
โอ้
ว้าวปลาเก๋า
ปลาเก๋าใช่เปล่า
โอ้ย
ปลาอะไร
จ้าปลาตัวหนึ่ง ปลาหนึ่งจ้าปลาอีกตัวหนึ่งเนี่ย
ที่มาดูครับถึงบ้านแล้วมาดูกันมีปลาอะไรบ้าง
ตัวหนึ่ง
อุ้ยอุ้ยอะไร
หมดหมดกัดนะ
อะไรติดมา มาหาจ๋ามา
แม่มีปลาตัวเล็กเนี่ย อะไร
ปลาเก๋า
จ้ามีปลาตัวเล็กด้วย
สองลูกแล้วรอบอ่ะ
สามลูก
เอ้ยปลาอีคุด
มีปลาเก๋าสี่ตัวครับ
มีอีคุดด้วย
สร้อยนกเขาหนึ่งตัว
ต่อไปก็อีคุด
อังเกยสามตัวครับสี่ตัว
อีคุด
เคอะเคอะเคอะ
แล้วก็มีสลิดหินประมาณสักโลกว่าๆกับสองโลครับครับ
ต่อไปก็ปลาอีคุด
ปลาอะไรนะ
ปลาอีคุดด้วย ปลาอีคุดมีสองตัว
นี่ครับ วันนี้ก็ยังพอได้กับข้าวครับ นี่ครับปลาวันนี้
เฮ้ยในนี้มีปลาอยู่
ปลาเก๋า จบคลิปหน่อยเร็ว ไป ปลาอะไรลูก
ครับ
ปลาสร้อยปลาอะไรอีก
ปลาเก๋า
ปลาเก๋า
ปลาคุด
ปลาคูด
ปลาหำ
ปลาคุด
ปลาหำมาเด้
ปลาคุด
เออปลาหำ
ตอนนี้ก็สายแล้วครับ ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คิวสวัสดีดิ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปไหน